ขีดขีดขีด Welcome สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Elite วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดรถถังรุ่นใหม่จากสายพันธุ์แห่งความเร็วและความคล่องตัว นั่นก็คือ Sabre สองพันยี่สิบหก รถถังที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งระบบ เพื่อรองรับยุทธวิธีสมัยใหม่และสภาพแวดล้อมการรบที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ซาเบรในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้รับการพัฒนาขึ้นบนพื้นฐานของรถถังเบา แต่เพิ่มศักยภาพด้านการรบอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันระบบอาวุธ หรือแม้แต่ความสามารถในการเคลื่อนที่เร็วในทุกภูมิประเทศซาเบรถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการที่หลากหลาย ทั้งการลาดตระเวนการสนับสนุนแนวหน้า และการจู่โจมอย่างรวดเร็วด้วยแนวคิดที่ผสมผสานความคล่องตัวระดับรถยนต์หุ้มเกราะเข้ากับพลังทำลายระดับรถถังหลัก สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของซาเบร สองพันยี่สิบหก คือระบบปืนใหญ่หลักขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร รุ่นใหม่ที่มีอัตราการยิงเร็วพร้อมระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติที่สามารถล็อกเป้าหมายได้แม้ขณะเคลื่อนที่ ทำให้สามารถยิงได้อย่างแม่นยำทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับศัตรูในแนวรบหรือในภูมิประเทศที่ซับซ้อนซาเบรก็พร้อมจะตอบโต้ได้ในทันที ตัวรถถูกสร้างขึ้นจากวัสดุผสมเกรดสูง น้ำหนักเบาแต่ให้การป้องกันระดับมาตรฐาน NATO สามารถต้านทานการยิงจากกระสุนปืนกลหนักและสะเก็ดระเบิดได้ อีกทั้งยังมีการติดตั้งแผ่นเกราะเสริมแบบ Reactive Armor และระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System ที่สามารถดักจับและทำลายจรวดต่อต้านรถถังก่อนที่จะปะทะกับตัวรถ ภายในห้องควบคุมของซาเบรมีระบบควบคุมที่ทันสมัยทั้งหน้าจอแสดงผลดิจิทัลกล้องอินฟราเรดกล้องความร้อนและเรดาร์ สามร้อยหกสิบ องศาที่เชื่อมต่อกับระบบวิเคราะห์ของ เอ ไอ ทำให้พลขับและพลปืนสามารถรับรู้สถานการณ์รอบตัวได้แบบเรียลไทม์ มีระบบแจ้งเตือนอันตรายโดยอัตโนมัติ และสามารถสั่งการผ่านจอสัมผัสได้ง่ายดาย จุดเด่นอีกประการหนึ่งคือระบบส่งกำลังไฮบริดที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบความจุ แปดร้อยห้าสิบ แรงม้า กับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงทำให้สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาไม่ถึง แปด วินาที และวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดเกือบ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนเรียบนอกจากนี้ยังสามารถวิ่งแบบเงียบๆด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนๆได้ในระยะสั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากอุปกรณ์เสียงของศัตรู ระบบช่วงล่างแบบอิสระของซาเบรทำให้รถสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างนุ่มนวลแม้ในภูเขา ป่าหรือพื้นที่ขรุขระพร้อมด้วยระบบปรับความสูงของตัวรถ ทำให้สามารถหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์ในบางสถานการณ์ หรือเพิ่มความสูงเพื่อต่อสู้ในแนวที่สูงขึ้นได้ ซาเบรยังสามารถเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายการรบดิจิทัล Battlefield Network ได้อย่างเต็มรูปแบบทำให้สามารถรับข้อมูลจากโดรนหน่วย ยู เอ วี หรือรถถังคันอื่นแบบเรียลไทม์และส่งข้อมูลกลับศูนย์บัญชาการได้ทันที ทุกการเคลื่อนไหวของศัตรูจะถูกจับตามอง และตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ด้านความสะดวกสบายของลูกเรือก็ถูกพัฒนาให้ดีกว่ารุ่นก่อนก่อนห้องโดยสารมีระบบควบคุมอุณหภูมิ ระบบระบายอากาศที่ดีเยี่ยม และเก้าอี้กันแรงกระแทกทั้งสำหรับผู้บังคับการ พลขับและพลปืนทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ต่อเนื่องเป็นเวลานานโดยไม่อ่อนล้า สำหรับด้านเทคโนโลยีซาเบร สองพันยี่สิบหก รองรับการติดตั้งอาวุธรองหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ปืนกล สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร หรือแม้แต่ระบบยิงจรวดต่อต้านรถถังแบบสไปค์หรือยาเวลินขึ้นอยู่กับภารกิจและการปรับแต่งเฉพาะจุด นอกจากนี้ยังมีระบบยิงควันป้องกันการตรวจจับจากอุปกรณ์เลเซอร์ และเซ็นเซอร์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอีกด้วย อีกหนึ่งความล้ำหน้าคือระบบควบคุมด้วยรีโมท ซึ่งสามารถบังคับรถจากระยะไกลได้ในกรณีที่สถานการณ์อันตรายหรือจำเป็นต้องปฏิบัติภารกิจโดยไม่ใช้คน ระบบนี้ได้รับการทดสอบหลายครั้งในสนามฝึกและพิสูจน์แล้วว่าสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในพื้นที่ที่สัญญาณไม่เสถียร ปัจจุบันซาเบร สองพันยี่สิบหก ได้ถูกส่งมอบให้กับหน่วยรบพิเศษและหน่วยลาดตระเวนในหลายประเทศแล้ว รวมถึงถูกเลือกเข้าประจำการในบางกองทัพแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งกำลังมองหารถถังที่ผสมผสานระหว่างความเร็ว เทคโนโลยีและพลังทำลายอย่างลงตัว ด้วยความสามารถที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ซาเบร สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่เป็นยุทโธปกรณ์แห่งอนาคตที่สามารถเปลี่ยนเกมรบในสนามรบได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นภารกิจแทรกซึมการโจมตีเร็ว หรือการสนับสนุนแนวหน้าซาเบรพร้อมจะตอบสนองทุกความท้าทาย หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Elite ของเรา เพื่อไม่พลาดอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถถังรุ่นใหม่ อาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ